สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่ช่อง SolemRank กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม One Piece Bounty Rush ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นแชงคูสให้ดูนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ ผมจะแนะนำสกิลและทักษะหลักๆ ที่สำคัญเบื้องต้นนะครับของแชงคูสนะ สำหรับใครที่เล่นแชงคูสหรือคนที่ต้องเผชิญหน้ากับแชงคูสนะครับควรรู้เอาไว้นะครับผมแชงคูสนั้นเป็นสายวิ่งนะครับที่ดึงธงแล้วจะหนึบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ล้มนะแล้วก็ไม่กระเด็นด้วยนะครับกันสถานะได้มีลดความเสียหายนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ skill play ในการดึงธงอะไรมากมายนะครับ ขอแค่อยู่ในสถานะฮาคิแล้วได้ดึงธงนะครับผมการันตีได้เลยว่าได้ธงแน่นอนฮะเพราะงั้นดึงธงกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่เจอแชงค์นะครับในช่วง ห้า วิถึง สิบห้า วิสุดท้ายนะครับ ก็อย่าประมาทนะครับออกจากธงนะ ถึงเขาจะได้ค่าได้บวกนะครับ แต่เขาสามารถดึงธงได้นะครับผม ส่วนสกิลของแชงคูสนั้นสกิลหนึ่งนั้นเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ความเสียหายนั้นเมื่อสมพลังป้องกัน ความโจมตีนั้นสามารถโจมตีทะลุกำแพงได้นะครับ แล้วก็มอบสถานะไม่ฟื้นฟูเลือด เอาไว้ใช้กับพวกกับ เค โอ ปิดตัวละครที่มีเด้งเลือดนะครับผม ส่วนสกิลสองนะครับมีสองสกิลนะครับผมสกิลอันแรกนั้นเมื่อใช้สกิลจะได้ฮาคีนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูในระยะไกล เมื่อใช้สกิลนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นอีกสกิลหนึ่งนะครับนั่นก็คืออันนี้นะครับ มีเวลาใช้สกิลสองอันนี้แค่สิบวินะครับหลังจากกดสกิลอันแรกแล้วนะครับผมเมื่อใช้สกิลสองอันที่สองนะครับการโจมตีนั้นจะวาร์ปไปหาศัตรูและสร้างความเสียหายวงกว้าง และซัดศัตรูให้ปลิวครับทักษะที่เด่นของแชงคูสเลยก็คือ เมื่อศัตรูเหลือเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะมี mark ปรากฏขึ้นนะครับผมหรือเมื่อใช้สกิลสองโดนศัตรูที่มี mark นะครับจะทำให้ เค โอ ทันทีเลยนะ โดยที่ไม่ต้องสนใจทักษะหรือสกิลใดๆนะครับผมยกเว้นเขาหลบได้นะ หรือเขาอยู่ในสถานะไร้เทียมทานนะครับ ใช้สกิลสองสังหารศัตรูได้จะย่น cooldown สกิลสองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และได้เลือดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม และมีทักษะเด้งเลือดกับทักษะกันตายที่ขี้โกงอยู่ด้วยนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูธาตุที่ได้เปรียบจะเด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์แต่วงเล็บนะครับเฉพาะธาตุที่ได้เปรียบนะ combo กับสกิลกันตายนะครับแชงคูสนั้นจะอยู่ในสถานะฮาคินะครับผมต่อให้โดน damage จนโดน เค โอ นะครับเราก็จะไม่ตายนะครับแต่เลือดเราจะเหลือหนึ่งนะแล้วเราจะตายก็ต่อเมื่อเราโดนโจมตีตอนเลือดเหลือหนึ่งนั่นเองนะครับผมพอ combo กับทักษะเด้งเลือดนะครับเราก็จะไม่ถูก เค โอ เพราะงั้นการโจมตีธรรมดานะครับก็จะรอดแล้วนะครับผมทักษะกับสกิลหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อยู่กระดาษอาลองปาร์คนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็มีชิริวกับโซโลด้วยนะครับ มุมสายสีแดงที่ เล่นยากนะครับ meta นี้ ส่วนเรื่องเหรียญนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองอยู่นะครับผมเดี๋ยวหาอันที่ดีที่สุดเนี่ยมาแนะนำให้ทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะใส่เป็นพลังโจมตีไว้ก่อนนะ ถ้าอันไหนเล่นเหรียญอะไรเดี๋ยวใส่ไว้ตอนเริ่มเกมนะครับ อ่า ฝั่งข้ามก็มีเอาโรเจอร์มานะครับแล้วก็มีแชงคูสนะเดี๋ยวเราต้องคอยระวังโรเจอร์นะครับพอเขาปาดทีเดียวเราทำให้เราตายได้เลยนะ เลือดเราแค่สองหมื่นสองนะครับเดี๋ยวเราจะปาด skill หนึ่งไปก่อนทีนึงหมื่นสามอุ้ยเกือบตายเลยเหรอเนี่ยเวลเขาน้อยปะเนี่ย อ้าวไม่โดน skill สองไปขอให้ทันอื้อทันด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอดึงธงก่อนอ้าวดึงธงไม่ได้ฮะมีแชงคูสอยู่นะฮะยืนงงในดงธงกันเลยนะฮะ นี่เราก็ได้ธงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต่อฮาคิได้นะแล้ว skill สองเรามาเราก็ใส่อีกรอบนะครับผม ขอแล้วกันอืมไม่โดนนะครับไปโดนโรเจอร์แทนอีกทีนึงเออ ยังไงที่สุดเราก็ได้นะครับเราสายลัดตึงอยู่แล้วนะหลบมาก่อน skill หนึ่งไว้โอ้ยตายคู่เลยเว้ยเฮ้ย เพื่อนเราเก็บหรือเปล่าเนี่ย ถึงกับ good job เลยทีเดียวนะครับผมเราลาดเข้ามานะ เพื่อนนี่น่าจะทำ damage มากกว่านะครับผมเดี๋ยวรอให้เพื่อน skill ก่อนแล้วเราค่อย skill สองล้านนะฮะโดนด้วยนะฮะเอาละครับชิริวเราเล็งนายแล้ว skill สองไว้อือไม่โดนนะฮะบิงเข้าไปอีกทีนึงนี่เอาก็ไม่โดนชิริวนะโดนตัวอื่นนะแต่ไม่เป็นไรครับ skill สองซ้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ชนะแล้วนะครับเวลาหมดพอดีแล้วโอ้โหคิวยับยับนะฮะไม่ใช่คิวยับยับเราต้องพูดคำว่า ลาดยับยับนะ อุ้ยได้ที่หนึ่งด้วยโอ้โหลาดได้ที่หนึ่งเลยนะครับผม เอ็ม วี พี ไปเลยครับเกมนี้ เรามาเริ่มที่ตาที่สองกันนะครับผม เอาเดี๋ยวเราจะไปชิงธงแรกก่อนเลยนะครับแหมเพื่อนเดี๋ยวกูเพื่อนแย่งได้เกินรีบดึงก่อนเลยครับผมสายวิ่งธงแรกนะฮะ เอาเดี๋ยวรอรอ skill หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าจะคมเฮ้ย โอเด้งว่ะ ขอเลือกเป้าก่อนนะ โอเด้งเราเลือกนายขอแทงสักทีหนึ่ง โรเจอร์นะครับผมเดี๋ยวเรารอลาครับคามูสลีไปทีนะครับผมโหตายด้วยนะครับโหแต่ skill สองก็ยังเหลือ ธงไม่ดึงนะงานขอ skill ก่อน <laughs> มี skill ต้องใช้ให้คุ้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนนะอุ้ยกระเด็นนะฮะ เหมือนจะดึงไม่ทันนะเมื่อกี้เห็นนิกะแวบๆเอ้ยยุบอืมเกือบนิกะ ทำไมมันไม่แทงนิกะวะโอ้ยโดนกระเด็นอีก เอาละเราเห็นเหยื่อแล้วครับขอ cooldown กับ skill สองกันเออ เอาละ อย่างเงี้ยเสร็จสิครับโอ้โห skill อ้าวโอ้โหเจ็ดพันหกนี่เหรอวะไม่เอาแล้วไปดีกว่า ถึกเกิน ไม่หรอกครับเรา damage เรามันน้อยอะ ฟันนิกะไม่เข้านะครับผมเจ็ดพันหกเองขนาด skill หนึ่งเนี่ย เอาละครับ skill หนึ่งเอ้ย skill สองเรียกหัวเลยเดี๋ยวเป็น skill สองอะ ยบ เกือบลงไปนอนแล้วเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอ skill หนึ่งก่อนนะเพื่อน ไคโดอือ อ่าเดี๋ยวเรารอจิ้มครับโรเจอร์นะครับผมอุ้ยเขาวิ่งอ่ะเสร็จแล้วดิอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมมาเลยอือ นายไม่รอดหรอก นายไม่ได้เป็นอมตะเราแค่จิ้มนายแค่นั้นแหละ เอาละครับผมเราติด boost เนาะโอ้โหติด boost แรงเกินไปว่ะน่าจะฟันทั้งสองที ก็ค่อย skill สองแหมเสียดาย ถอยก่อนนะฮะหลบมุมมา skill หนึ่งไปอืมตายไปครับโรเจอร์มาอีกทีนึง เอ้าไม่ตายนะผมติดเสาแหมเสาเล็กแค่นั้นก็ยังกันได้นะ ฟัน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 เหลืออีกคนนึงฮะนิกะนะเดี๋ยวเรารอ skill สองนะครับผม อะไรวะเนี่ยโอ้มันเริ่มมันเด้งแล้วเว้ย เรารอร้านอย่างเดียวนะครับ แทงไปทีโอ้โหสองพันสองเออเอาไม่โดนโอ้โหอะไรวะเล็งนิกะเนี่ยอืม โอ้ย หนวดขาวถึงกับร้องเฮ้ยโดนลาดเขาที โทษทีพอดีว่าอยากช่วยอ่ะ อืม เขาบวกกับโรเจอร์อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ดึงธงยับยับนะฮะนี่เราก็ได้ฮาคิมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปฆ่าโรเจอร์นะครับผมโอ้โรเจอร์ตัวนี้มันถึกเหลือเกินว่ะ ยังไงเรารอไม่มี skill เนี่ยครับแต่ว่าเราจะรอลาดเฮ้ย skill สองมาแล้วครับผมอย่างนี้ก็เสร็จดีครับทันเนี่ยแทงไม่ทีอย่างนี้ เลือดน้อยอย่ามาดึงให้เห็น เอาละครับขอ skill หนึ่งข้ามกำแพงเอาไม่โดนนะครับผมแหม ว่าจะลาจนวินาทีสุดท้าย โอ้โหแต้มเจ็ดเก้าเลยนะครับเนี่ยลาเขาจะชัดเลยเนี่ยโอ้โห เอ็ม วี พี แล้วครับ ลาเขาจนแบบว่า เอ็ม วี พี เลยนะเนี่ย โอ้โหคิวเป็นสิบ ตีจริงๆเท่าไหร่อ่ะ stage หมู่เกาะชาบอนดี้นะครับผมตอนเย็นนะ อืม ฝั่งเราก็มีน้องงูนะครับแล้วก็มีโรเจอร์นะคอยช่วยดึงธงอยู่นะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีน้องงูนะครับโอ้โหสบายโรเจอร์ก็ไม่มีนะครับโรเจอร์สายวิ่ง สบายเลยครับตอนนี้ ไม่มีใครเวลพออีกเหรอ อืม แชงเขาเป็นแชงสีเขียวนะครับผม เอ๊ะอัดคลิปยังไง โอเคโอเค โอ้ยคิงบินมาอย่างนี้ทักทาย <laughs> เราได้ลาดพอดีนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ใช้เหมือนกันนะ skill หนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นในข้างบนนะครับผมไปแย่งธงเขานะ เขาไม่ดึงนะครับเดี๋ยวเราดึงเองนะเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เหมือนธงเราขยับ เนาะรอบรุจินะครับผม เอา skill สองไป ไม่ทันนะครับผมฟันก่อน บอกตัดเลือดเขาก่อนนะฮะ ใส่ไปไง skill หนึ่งมาเอ้าเฮ้ย bug ว่ะ skill สองก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะครับเกือบไม่ทันน่ะ แต่ดีนะที่เขาบางนะครับถ้าเขาไม่บางเราก็เอาเขาไม่ลงนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดึงธงหนึ่งก่อน เอ้ยเพื่อนเรามาแล้วนะครับไม่ต้องแล้วฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าครับผม เราเล็งเป้าหมายก่อนเป็นแชงคูสสีฟ้านะครับ skill ไหมตามด้วย skill สอง โอ้โหเขามือไวนะครับเคาน์เตอร์ทันด้วย เมื่อกี้จะใส่ โรเจอร์นะครับแต่ไปโดนแชงคูสนะ <laughs> เหลือหนึ่งตายไหมเนี่ย ใจเย็นพี่เย็นหลบก่อน เอา แม่ มันจะหนีขึ้นไปข้างบนต้องหน่อย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา เอาคิงก่อนแล้วกันครับผม อ่าเขาจะทำอะไร เรารอคิงดึงเสร็จนะฮะผมแล้วเราก็จะทักทายด้วย skill หนึ่ง สองหมื่นโอ้ยเลือกแค่สองหมื่นเองอ่ะถ้าทางจะเวลแปดสิบนะครับผม เอาไม่ได้ skill สอง แม่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่หนวดขาว โอ้ขอบคุณเพื่อนนะครับผมเขามาตัดเลือดให้เราทันแทงไปทีนึงไม่โดนครับหลบทีขอ skill สองซ้ำอีกรอบนึง แม่นี่เราก็น่าจะชนะแล้วนะเฮ้ยเขาดึงธงนะครับผม skill หนึ่งมาแล้ว โอเค เขาดึงธงทันนะครับอยู่กันสองคนอุ้ยหลบได้ ใจเย็นใจเย็นนะ เราเล็งเป้าก่อนนะ เอาเลย skill สองนะครับผมแล้วตามด้วย skill สองรอบหนึ่งนะครับผม เราติด boost นะเราเลยใส่ย้ำๆได้นะครับ เพราะมันแรงนะ โอเค นี่ธงเขานำอยู่นะครับเอ้ยลบจิ ฟันก่อน แม่งเอ้ย รอให้เขาดึงก่อนแล้วกันครับแล้วเราค่อย skill ไปนะ โอ้โหต้องบวกกันแล้วทีนี้ ขอดึงธงก่อนเดี๋ยวไม่ทันสิบวิละ จัดการหน่อยเพื่อน เฮ้โอ้โหโรเจอร์นะฮะเอาเลยเต็มที่ผมไปละดึงธงทันก็ดึงเลย แหมเราก็ชนะไปนะครับผมได้เพื่อนช่วยกันธงไว้นะ นี่น้องงูก็ เอ็ม วี พี อยู่อีกแล้วนะครับ สเตทบารินีเอนะครับผม ก็ร้านอาหารของซันจินะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามมีไคโดด้วยนะเดี๋ยวรอรอดูเขานะครับว่าเขาจะโดดมาบ้านเราไหม ถ้าเขาเวลร้อยนะครับผมอ๋อฝั่งตรงข้ามไม่มีน้องงูนะครับ อืมแต่เรามีน้องงูนะ อ่ามีโซโลด้วยนะครับผมโซโล meta นี้เล่นยากนะครับ เดี๋ยวเรารอไคโดนะครับรออย่างใจเย็นเหมือนคนหลุดนะฮะ เพื่อนเราดึงนะครับตามแผนนะครับผม ผมโดดมาแล้ว ผม skill หนึ่งไหมนี่อ๋อมาถึงก็ติด skill สองได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะฟันหลอกนะครับให้เขา dodge นะ โอเคแทงเลย เขา โดนแรงนิดนึงนะ จึ๊บจึ๊บขอ skill สองไปก่อนนะครับกระเด็นไปก่อนนะฮะแล้วเราจะดึงธงนะครับผม อ่า ยังไงดีไม่มีใครขึ้นมาบวกกับเราเลยนะครับผมเราจะไปสู้กับหนวดขาวนะครับเฮ้ยมีแชงคูดว่ะเอา skill หนึ่ง เขาเอา skill หนึ่งมาให้เรานะครับผมเดี๋ยวเรา skill หนึ่งใส่เขาคืนนะครับ แม่งหลบได้ skill สองไม่โดนอีกเอาอีกทีนึง เนี่ย แต่เขาไม่ตายนะครับเราถอยมาก่อนนะครับขอเลือดก่อนดีกว่า skill เราก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ต้องตีธรรมดาเดียวเว้ยโซโล นายจะตายแล้วอ่ะขอตีหน่อยเถอะ โอ้หกร้อย อืออือ เราอยู่นี้กันเต็มเลยครับเราถอยดีกว่านะเหมือนมีคนกำลังจะหลอยธงเรานะครับผมอ๋อเป็นแชงคูสนะครับ skill หนึ่งไปเจอ skill หนึ่งมุดดินเข้าไปนะครับ เฮ้ย หืมเกือบแล้วเอาซี่ดึงเลย อ่า skill สองไปหน่อย อืมโดนด้วยนะครับผมหลบได้ ฟันฟัน ให้เพื่อนอย่าแย่งนะ เพื่อนอย่าแย่งนะเดี๋ยวเรา skill สองมาอีกทีนะครับผม ทีนี้โดนแชงคูด นี่เราไม่ต้องกลัวโรเจอร์นะครับเขาฟันเราไม่โดนหรอก จุ๊บ แม่งเอ้ยฮาคิหมดพอดี อืมอืม ก็ไม่โดนครับเดี๋ยวไปเก็บเลือดกันโอ้โห แต่ละคน มาเมื่อกี้ดีมากนะฮะ เอาซิแชงคูดมาเอ้ยโรเจอร์มานะครับผมขอ skill สอง skill สองไม่โดนผิดทางผิดทาง อันนี้ถูกแล้ว แล้วเราก็ดึงธงนะครับผมเรามีฮาคินะเราไม่ต้องกลัวนะครับเป็นโซโล่วะให้เขายืนตีไม่ได้นะครับมันแรง เฮ้ย โดนด้วย ถอยก่อนนะเพื่อนใจเย็น ดาวไม่มี skill สองมาแล้วครับใช้บอล โดนด้วยนะ ฟันฟันตัดเลือดหน่อยนะครับผม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไม่ทันละ skill สองเงี้ยบดกัก มีโอกาสใช้ก็ใช้นะครับ เฮ้ยหน่วยขาว ปุ๊บ เรียบร้อยครับเราเนี่ย หมด skill นะครับเอาชีวิตรอด เวลาเหลือน้อยแล้วด้วยนะ โอ้ยเหลือสิบสามวินะครับผมเดี๋ยวเราจะ skill สองกันไว้ก่อนนะครับยิ่งชังคูดไม่ทันนะครับเวลาไม่พอ เอาทันไหมเนี่ยโอ้ เรียบร้อยครับเราได้ฝ่ายชนะครับผม แม่หวาดเสียวอยู่นะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามก็มีโรเจอร์วิ่งตัวเดียวนะครับผมที่ลำบากเราหน่อยนะครับกับน้องงูนะครับเอาแต่ฝ่ายเรานี่ไม่มีเลยอ๋อไม่มีน้องงูนะครับผมแต่มีโรเจอร์เหมือนกันนะเอาละครับสมเหมือนอ่านถูกไหมไม่น่าจะถูกเอาละครับฝั่งตรงโน้นเรามีจาบานะครับผมถ้าโรเจอร์กับจาบาผมกลัวจาบามากกว่านะเพราะจาบามีโล่นะครับผมมีโล่แล้วก็ skill สองก็เพิ่มโล่มาอีกนะโอ้โห skill แล้ว skill อีกกว่าจะตายนะครับคือเราหมด skill อะก็ไม่มีใครดึงนะครับผมเราจะเป็นผู้ที่เสียสละดึงให้นะครับผม ไม่ใช่เราอยากดึงธงอยู่แล้วนะอ่าเอาคอมมูซอรี่มาเลยขอไปทีโอ้โหทีเดียวตายเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนน้องงูยิงเหรอน้องงูยิงเราไม่อยากยุ่งกับน้องงูนะฮะเดี๋ยวมันต้องเล็งนี่แน่เลยเล็งน้องงูเล็งใครเออเย็นเพื่อนเรียบร้อย <laughs> ภาพสโลว์นี่เหมือนจะไม่โดนแต่มันโดนนะครับผมโอ้ยดีนะเขาไม่ได้บวก damage มาหลบก่อนทีนึง slash ไปดิอืมเราไม่อยากยุ่งนะฮะแต่เราก็ยุ่งได้เรียบร้อยไปโดนใครแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยทำไมชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะแชงคูสพี่พี่จะพี่จะหลบพี่ก็ไอ้นี่หน่อยนะเดี๋ยวมันโดนผมโอ้ยเต็มสองอือตัดเลือดไม่โดนนะครับเวลเขาเอ้ยเลือดเขาเต็มร้อยนะครับผมออกไปก่อนไปอ่าจะใส่ก็ใส่ปึ๊บปึ๊บอ้าวเชียร์ละโอ้ใจเย็นเกือบอะไรเนี่ยฮะขอเข้ามุมก่อนแล้วกันชาร์จไปทีไปไหนอือเราไปก็ได้นะครับให้เพื่อนจัดการไปเพื่อนเตะแรงอยู่นะครับผมอ้าวดึงธงหมดละอ้าวแล้วมันไม่ดึงเหรอแชงคุดอ๋อสู้กันอยู่นะครับผมเราจะรอรัดเรียบร้อยฮะ เฮ้ยจุ๊บ อ้าวเรียบร้อยครับเราอย่างเรียบร้อย อุ้ยเป็นไงเจอเพื่อนเรามาที ขอตัดไปทีนึง อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่น้องยิงมาแล้ว เตะไปทีโอ้โหเพื่อนเราเตะโคตรแรงนะครับผมโดนไหมอ่ะ อืม ไม่ค่อยอยากยุ่งกับไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผม แรลลี่นะเผื่อเขาแบบว่า ช่วงดอสติกขึ้นมานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบแล้วนะ เรากดไลค์ให้คนไทยด้วยกันนะครับผม คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ภาษาไทยนะครับผม คิวไปเจ็ดตัว ชิงธงไปห้า นี่มันใส่ชิงธงชัดๆ เอาละครับผมอยู่กับ เกมที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ฝั่งนั้นไม่มีสายวิ่งนะครับแต่มีจาบานะผมกลัวจาบาที่สุดแล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงกลัวจาบาเหรอเพราะว่า skill เตะของมันนะครับผมมันสี่ฮิตนะครับ เพราะมันสี่ฮิตนี่แหละตอนเราดึงธงอยู่เรานอนได้เลยนะครับแม้เลือดเหลือหนึ่งมันก็โดนนะครับผมเพราะมันสี่ฮิตนะย้ำอีกครั้งนะครับพยายามหลบให้ได้นะครับตอนมันเตะมา ไม่มีใครดึงขอดึงได้ไหม โอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอา skill ไป ไม่โดนใครเลย เออ เออจะปุ๊บจะอยู่กับผม อืมไม่โดนใครอีกแล้ว จาบาอยู่นู่นไม่ใช่จาบาแต่เป็นแชงคูด เออ เราล้มนะครับเขาก็ skill รัวๆเลยนะครับผม แล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับเราด้วยนะครับแต่จาบามาแล้วครับจาบาจะคอยเตะเรานะครับผม เออจะโอ้โหเขาไม่เตะฮะเขาใจดีเหลือเกิน <laughs> ทำไม skill เขาไม่มีเหรอหรือเขารอ skill อยู่ฮะ ยังไงดี เขาก็รอเรานะครับ แต่ว่าเรามีผู้โชคดีมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยฮะ อื้อ <laughs> เจอฟันหลอกไปทีนะครับผม สู่แล้วมาเอาบัฟนะครับผม อือ ฟันก่อนทีนึง skill มา จะได้ลด cooldown เออ เตะเขา อืมลดมาเถอะ อืม อืม เรียบร้อยฮะโดนตัดไปทีเฮ้ยอย่าทะลุกำแพงอย่าเพิ่งทะลุกำแพงใจเย็นใจเย็นพี่ ตาย ไอ้เอ้ยแม่งกดแรงช้าไป แม่เมื่อกี้ถ้ามือไววันนี้อาจจะทันนะครับ ยังไงผมก็จะเล่นแชงคูสนะเพราะว่ามันพลิกเกมได้ตอนดึงธงนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ ชอบไม้ฆ่าจังเลย อ่ะ ดึงช่วยให้เพื่อน มีกาบปะเนี่ย เอื้อโอ้โห เพื่อนไม่ต้องมาช่วยกูอย่างนี้ก็ได้ เออ เอาเลยเราดึงธงฮะให้เขาฟันก็ฟันไป อ๋อเรียบร้อยฮะอย่างนี้อ่าเรียบร้อยอีกครับ ต้องขอบคุณหนวดขาว แทงไปเลยอย่าไปกลัว ขาวหนวดขาว เฮ้ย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 ไอ้นั่นจะไปดึงธง อืม ใจเย็นนะ ใจเย็นฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว ไม่ทันนะ ถ้าเกิดมีคนดึงดึงได้นี่เรียบร้อยเลย แหมต้องขอบคุณโรเจอร์นะครับ อืมโอเคโอไปหกตัวนะครับดึงไปสามนะฮะโอ้ยอีกหน่อยหนึ่งนี่เราก็ เอ็ม วี พี แล้วนะครับถ้าฟันอีกสักสองที โอ้ย stage โอนิงาชิมะนะครับผมเนี่ย stage ที่เราอยากเล่นนะครับ ฝั่งนู้นมีโรเจอร์วิ่งตัวหนึ่งนะครับ โอเค กับคิงนะเราต้องคอยระวังคิงด้วยนะครับ เพราะเขาก็เร็วอยู่นะเรามีจาบานะครับอุ่นใจได้นะครับ ถ้าผมมีทีมมีจาบานี่ถือว่าดีนะเพราะว่าวิวแปดสิบเขาก็ skill แรงแล้วนะฮะ ยิ่งวิวร้อยนี่ไม่ต้องคิดถึงเลย
มาบ๊ายบาย ขอดึงได้ไหมเพื่อนโอ้โห มาแล้ว skill ไปก่อนเลยแล้วก็ตัดไปทีนึง แล้วก็ดึงธงฮะ แล้วก็ขอ skill ตามแต่เขาปาดเราที โทษนะฮะผมผิดที่ครับ <laughs> ขอไปก่อน ใจเย็นเอ้ยกดก่อนด้วย อะไรคิงเราไม่ได้จะมาดึงธงโอ้โหขอบคุณนะ skill สองเรามาเลย ไปฮะไปฮะกำลังไปกำลังไป โอ้ยใจเย็นแหม่กดไม่ทัน นี่ไงลีลาไม่ยอม skill สองนะฮะ แต่ว่าเราเล่นโรเจอร์ได้ครับตานี้ ปาดมันๆ ทีหนึ่งโอ้ยใครยังดึงธงอยู่นะ อืม รีบกดก่อนนะฮะเดี๋ยวเผื่อเขาใช้ skill สองเดี๋ยวเราจะงานงอกนะฮะ อืมเรามี boost ด้วยนะอันนั้นน่าจะเป็นใครเอ่ยเห็นโรเจอร์เอ้ยไม่ใช่เห็นหน่วยขาวแวบๆนะครับผม เรามาช่วยแล้ว อือ อ้าวจะตายไปดีวะ ดึงน้องเพื่อนดึงน้อง เอาจะปั๊บ โอ้โหแม่งกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโรเจอร์ แม่งมุดดินมาเลย skill หนึ่งมัน อ่ามีคนกำลังขึ้นสะพานมานะครับ อ่าลงไปแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห กดที ตามเอ้าที่มันหลบได้นี่ว่า เฮ้ยใจเย็นโอ้โหอยู่กันเยอะแยะเลย โอ้ รอบนี้ นี่ผมดึงก่อน โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ปาดไปทีอือ โอ้โหไอ้ damage เยอะ แม่งถอยห่างมาเลย เราจะปั๊บ เพื่อนหลบไปดิ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนนู่นนี่หว่า แทงรัวๆครับ อืม อืมอ่า ว่าจะล้าเขาเดียวเลยโอ้โหนี่ดีนะครับเพื่อนเราดึงธงดีเนี่ย
世界一の海賊団だ。
มา ที่สองแล้วเขาเดอะแบกเลยนะครับผม
แล้วนะครับสำหรับการเล่นแชงคูสเทวาอาสัญนะครับ ex ตัวที่ ยี่สิบสอง ของเกมนี้นะครับ ยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบกดชอบมานะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสำคัญจาก SolemRank ครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ SolemRank ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
そろそろ取りに行こうか。ワンピース。さあ、とびっきりの酒を用意しろ。引いちゃくれねえか。行くぞ。ダムドパンク。まずいな。カムサリ。onepiecebountyrush。